ในช่วงนี้นะครับไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมมาดูกันว่าประชากรเด็กไทยปัจจุบันมีมากน้อยแค่ไหน และอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพในฝันของบรรดาเด็กๆกันบ้าง อาชีพเหล่านั้นสะท้อนอะไรให้สังคมนั้นได้ตระหนักรู้ ติดตามจากรายงานโดยคุณดิษรดาวิชัยดิษฐ์ครับ
คุณผู้ชมคะ จากผลการสำรวจของบริษัทอเดโกประเทศไทย เรื่องอาชีพในฝันของเด็กไทยประจำปี 2558 พบว่าอาชีพแพทย์ยังคงเป็นอาชีพที่ครองใจเด็กไทยมาเป็นระยะเวลา 6 ปีแล้วค่ะ เนื่องด้วยว่าเด็กๆต้องการที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ต้องการที่จะรักษาคนใกล้ชิด และมีรายได้ที่ดีด้วยค่ะสำหรับอาชีพแพทย์ นอกจากนี้นะคะยังมีอาชีพรั้วของชาติอย่างทหาร อาชีพผู้พิทักษ์รักษากฎหมายอย่างตำรวจ รวมไปถึงแม่พิมพ์ของชาติอย่างคุณครู และวิศวกร ที่จะช่วยเป็นฟันเฟืองพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ทำไมอาชีพเหล่านี้ยังคงครองใจเด็กไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เราไปฟังบทวิเคราะห์จากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไตรรัตน์พิพัฒน์โภคผลกันค่ะ
น่าจะมีผลมาจากผู้ปกครองนะครับ เพราะผู้ปกครองเนี่ยก็จะพูดให้เด็กฟังว่า ถ้าเราโตขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ที่มากเหมือนอาชีพแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้มาก แล้วก็เด็กเด็กๆเนี่ยก็จะมีความใฝ่ฝันและเด็กจะเป็นคนที่มีจิตใจดี จะชอบรักษาคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตรงกับจิตใจเด็กแล้วตรงกับความต้องการของพ่อแม่ด้วย อาชีพต่างๆที่เด็ก คิดขึ้นมาเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากผู้ปกครองด้วย ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเด็กด้วย ส่วนหนึ่งมาจากสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะเชื่อถือได้ ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีในวันเด็กนะครับ ที่เด็กเนี่ยอยากเป็นแพทย์นะครับ ถ้ามาย้อนกลับจิตใจอยากเป็นคนที่รักษากฎหมายอยาก